สี่หัวใจหลักของการใส่ปุ๋ยทางดินมีอะไรบ้าง เพื่อนๆอยากรู้ฟังคลิปนี้ให้ดีๆนะครับ สี่หัวใจหลักนี้นะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ จะต้องได้ประโยชน์สี่สิ่งต่อไปนี้ครับ สิ่งที่หนึ่งครับ เมื่อเราใส่ปุ๋ยทางดินไปแล้ว โครงสร้างของดินดีขึ้น ปรับโครงสร้างของดินสมมติดินเป็นกรดดินเป็นด่างนะครับ ปรับโครงสร้างของดินทำให้ดินร่วนโปร่งซุยทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก อันนี้คือจุดประสงค์หรือหัวใจของการใส่ปุ๋ยทางดินอย่างที่หนึ่งครับ ต่อมาอย่างที่สองครับ ถ้าเราต้องการ แก้เชื้อโรค แก้เชื้อราในดิน ถ้าเราต้องการทำให้ดิน สะอาดต้องการซักดินนะครับ เราจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยทางดิน นะครับ นี่คือหัวใจหลักอย่างที่สองครับ และหัวใจหลักอย่างที่สามในการใส่ปุ๋ยทางดิน นั่นก็คือใส่เพื่อเพิ่มธาตุอาหาร หลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ใส่เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน ใส่เพื่อ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ในดิน นี่คือหัวใจหลักข้อที่สาม และหัวใจในการใส่ปุ๋ยข้อที่สี่ครับ เราใส่ปุ๋ยทางดินเพื่อทำให้ดิน มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หัวใจหลักในการใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ถ้าประกอบไปด้วยสี่อย่างนี้นะครับ ท่านคือเป็นผู้ที่ใส่ปุ๋ยที่ได้ประโยชน์สูงที่สุดครับ